คลิปนี้เราจะแนะนำ วิธีการสร้าง Barcode แล้วก็ QR Code นะครับ โดยโปรแกรม GoLabel จะมีเครื่องมืออยู่ทางด้านซ้ายนะครับ เขียนว่า Barcode ก็จะมี โหมด Barcode แล้วก็ QR Code นะครับ ที่เรานิยมใช้กันอย่างแพร่หลายนะครับ ผมขอเริ่มที่ Barcode ก่อนนะฮะ นะครับ ก็จะมีให้เราเลือกชนิดของ Barcode ด้วยนะครับ ว่าเราจะใช้แบบไหนนะครับ โค้ด สามสิบเก้า นะครับ ที่ โปรแกรมได้ refer มานะครับ ก็จะเป็นโค้ด แบบเก่านะครับ ที่นิยมใช้ก็ใส่ได้แค่ตัวเลขเท่านั้นนะครับ บางท่านอาจจะเคยได้ยินโค้ด เก้าสิบสาม ด้วยนะครับ ก็เป็นแบบเก่าเหมือนกัน แต่ว่าโค้ด สามสิบเก้า เก้าสิบสาม ต่างกันตรงที่ เก้าสิบสาม เนี่ย สามารถใส่ตัวอักษร A ถึง Z ได้นะครับ ศูนย์ถึงเก้า ได้นะครับ อย่างเช่นนะครับ นะครับ สามารถใส่เนื้อหา ลงไปได้นะครับ ถ้าเราใส่เนื้อหามากนะครับ ก็บาร์โค้ดก็จะยาวนะครับ อาจจะย่อไม่ได้ แต่ว่าสามารถปรับให้มันกว้างขึ้นนะครับ เนื้อสัมผัสเวลาสแกนเนี่ย จะชัดเจนมากขึ้นนะครับ หรือจะเป็นไทป์อื่นนะครับ เป็น เช่นโค้ด อี เอ็น สิบสาม นะครับ อี เอ็น สิบสาม ก็คือ มี รหัสเลขทั้งหมด สิบสาม ตัวนะครับ แต่ว่าเราจะ ใส่เพียงแค่ สองตัว สิบสอง ตัวนะครับ ขออภัยฮะ สิบสอง ตัวนะครับ และตัวสุดท้ายเนี่ย คือจะเป็นค่า คำนวณ ทั้ง สิบสอง ตัวส่วนหน้านะครับ เป็นตัวเลขตัวสุดท้ายนะครับ อย่างเช่น นะครับ ทั้งหมด สิบสอง ตัวนะครับ ถ้าเราตอบ โอเคนะครับ จะได้เลขแปด มานะครับ ก็คือนี่ตัวสุดท้ายคือผลรวมนะครับ หรือว่า user จะใส่ สิบสาม ตัวเลยก็ได้นะครับ ถ้าเรามีบาร์โค้ดชนิดนี้และครบ สามสิบสาม ตัวอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถใส่เข้าไปได้เลยนะครับ แต่ว่า อาจจะใส่ค่าที่ถูกต้องสักนิดนึงนะครับ อย่างเช่นว่า สิบสอง ตัวเลขนี้ค่าได้เลขแปดนะครับ ถ้าเราใส่ถูกตัวสุดท้ายเนี่ย ตัวโปรแกรมจะยินยอมนะครับ ให้เราใช้ โค้ดตัวเลขนี้ได้นะครับผม นะครับ นี่คือ อี เอ็น สิบสาม นะครับ แล้วก็มีตัวนึงครับที่นิยมใช้กันพอสมควร นะครับ ก็คือ Code หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ Code หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ก็คือโค้ดที่มีลักษณะใกล้เคียงกับ Code เก้าสิบสาม นะครับ ก็คือสามารถใส่ตัวอักษรและตัวเลขลงไปได้เลยนะครับ เราไม่จำกัดนะครับว่าจะ เป็น ตัวเลขบาร์โค้ดอย่างเดียวนะครับ เป็นตัวอักษรก็ได้นะครับ อย่างเช่น ผมใส่เว็บไซต์เข้าไปเลยนะครับ นะ เครื่องก็สามารถออกบาร์โค้ดมาให้เช่นกันนะครับ แต่ว่าจะค่อนข้างจะใหญ่นิดนึงนะครับ แต่เราก็สามารถย่นขยายได้นะครับ ด้วยความอิสระของตัวโค้ดนะครับ ที่มีข้อจำกัดน้อย เราสามารถยืดหดขยายของเขาได้นะครับ แต่อาจจะมีได้ไม่มากนะครับ แต่ถ้าเทียบกับบางรุ่นอาจจะไม่ได้เลยนะฮะ ถ้าเราทดสอบลองสแกน ด้วยเครื่องสแกนบาร์โค้ดจากมือถือนะครับ สแกนเข้าไป โทรศัพท์ก็จะเข้าเบราว์เซอร์ของ Google เว็บไซต์นี้ได้ทันทีนะครับ ต่อไปนะครับ จะเป็นลักษณะของ QR Code QR Code ก็ไม่มีอะไรมากครับ โปรแกรมค่อนข้างสำเร็จนะครับ เราอาจจะดึงค่าต่างๆมาได้นะครับ ในการใส่ serial number เข้าไป หรือว่าจาก database ที่เราใช้นะครับได้นะครับ เป็นทุกทุกการสร้าง Object ต่างๆ ลงไปในตัวสติกเกอร์หรือว่าเนื้องานนะครับ refer มาให้แบบนี้ครับ เราใส่เนื้อหาลงไปนะครับ อาจจะเป็นราคาสินค้า นะครับ ทางโปรแกรมก็จะ generate รูปลักษณ์ของ QR Code ออกมานะครับ ถ้าเราทดสอบ ในการยิงบาร์โค้ดจากมือถือหรือว่าจากเครื่อง ยิงบาร์โค้ดแบบ QR Code ได้นะครับ ก็จะแสดง เนื้อหา ยี่สิบห้า บาทขึ้นมาทันทีนะครับ หรือว่าเราใส่เว็บไซต์เข้าไปนะครับ ได้ นะครับ เครื่องก็จะ gen ตัว QR Code ขึ้นให้อย่างสำเร็จนะครับ เรียบร้อยทดสอบใช้งานได้นะครับ ง่ายๆครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถสร้างบาร์โค้ดหรือว่า QR Code ลงไปชิ้นงาน ได้นะครับผม ขอบคุณครับ